หม่ามี๊สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี๊จะพามาทำแกงเผ็ดหมูนะคะ ใส่ซูกินี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันนะคะ มาทำแกงเผ็ดหมูกันนะคะ กะทิ1กระป๋องค่ะหม่ามี๊ใช้กระป๋องเล็กนะ เพราะว่ากินกันแค่2คน ถ้าใช้กินกันหลายคนก็จะใช้กระป๋องใหญ่นะคะ พริกแกงเผ็ดค่ะ เผ็ดมากน้อยตามชอบเลยนะ ผัดพริกแกงกับกะทิให้หอมนะคะ แล้วใส่หมูนะคะ หมูหั่นชิ้นบางๆ ประมาณหมูนี่ประมาณครึ่งกิโลนะคะ แล้วปล่อยให้เดือด คนให้สุกก่อนนะคะ ให้หมูสุกก่อน เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ มีใส่ผงปรุงรสไก่1ช้อนชาค่ะ ชูรสครึ่งช้อนชา ที่ขาดไม่ได้คือน้ำตาลทรายแดง 2ช้อนชา พริกแกงมันเค็มอยู่แล้วนะคะ เขาใส่เกลือ เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำปลาใส่อีกนิดเดียวก็พอเนาะ เพราะว่า รสชาติมันเค็มอยู่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวปิดฝาให้เดือดก่อนนะ เดี๋ยววันนี้จะใส่พริกหวานนะคะ ตัดสีสวยงามเนาะ พริกหวานจะได้สุกเปื่อยๆหน่อยค่ะ ใส่พริกหวานไปก่อน โอเค เดี๋ยวรอให้สุกพริกหวานเปื่อยกว่านี้ก่อน แล้วค่อยใส่ซูกินี่นะคะ วันนี้หม่ามี้จะแกงเผ็ดใส่ซูกินี่นะคะเนี่ยค่ะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่ซูกินี่กันเนาะ ไหม น่าอร่อยไหมคะ โอเค เดี๋ยวให้ซูกินี่สุกก่อนนะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวหม่ามี้ใส่ใบกะเพรา Italian basil นะคะกะเพราใบโหระพาบ้านเราไม่มีเนาะ แล้วก็ใส่นี่เลย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักราดข้าวกันนะ หม่ามี้สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี้จะพามาทำ ผัด